สวัสดีครับ วันนี้บีหรุซังจะพาทุกคนไปเที่ยวที่นิกโก้แล้วก็คินุกาวะ ตอนนี้เป็นช่วงฤดูใบไม้ร่วง เพราะฉะนั้นตรงนิกโก้กับคินุกาวะเนี่ยจะเป็นที่แบบว่า popular ในการท่องเที่ยวมากเลย เราก็เลยจะไปดูกันซิว่ามันจะแบบน่าเที่ยวขนาดไหน วันนี้บีหรุซังซื้อนิกโก้ pass แบบ all area นะครับใบนี้นะครับ ราคา 4,600 เยนเขาลดราคามา 40% แล้ว เนื่องจากตอนนี้มันเป็นช่วงที่แบบเขาโปรโมทการท่องเที่ยวในญี่ปุ่นเนี่ยไม่ว่าจะไปที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ยถูกถูกมากๆเลย แล้วก็เราก็จองโรงแรมไว้ที่คินุกาวะเดี๋ยวไปดูกันว่าที่นิโก้มันจะมีอะไรบ้าง เราจองรถไฟเที่ยวพิเศษไว้ เดี๋ยวเราก็จะขึ้นคันนี้กันเลย เป็นถกคิว เสียค่าจองเพิ่มคนละ 1,100 กว่าเยนเขาลดราคาพิเศษให้อีก 20%ด้วยนะ ถ้าเกิดใครมี free pass ตรงนี้ เพราะฉะนั้นเที่ยวญี่ปุ่นตอนนี้ถูกถูกถูกมากๆ เลยในรถไฟเรานั่งเบอร์ 78 แถว 7 แถว 8 กัน อุ้ยเราผ่านมาถึงสถานีคาสึคาเบะแล้วสถานีที่ชินจังอยู่ เคยพามาเที่ยวที่นี่แล้วนี่สถานีคาสึคาเบะ นี่ไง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 เห็นไหมเห็นลูกฮิมาวาริด้วยฮิมาวาริ เมโลดี้ของสถานีนะเป็นเพลงชินจังเลยจะบอกให้ นั่งปรืดๆยิงยาวเลย2 ชั่วโมงก็มาถึงที่โทบุนิโก้แล้ว เดี๋ยวเราก็จะขึ้นรถบัสไปเที่ยวข้างในนิโก้กันก่อน วันนี้จะยังไม่ขึ้นเขานะ เราจะเที่ยวแถวสถานีนิโก้นี้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวจะขึ้นเขากันพรุ่งนี้ อันนี้ก็อยู่ที่สถานี โทบุนิโก้ เราจะขึ้นรถบัส ไปที่ไหนแล้วเราไม่รู้ วิธีง่าย ๆ ก็คือว่าหาคนหมู่มากเข้าไว้อย่างเช่นตรงเนี้ย เห็นแล้วว่าคนหมู่มากอยู่ตรงนี้ เข้ามาต่อคิวขึ้นรถบัสตรงนี้แสดงว่ามันต้องไปที่ไหนสักที่หนึ่งเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปต่อคิวตรงนี้กันบ้าง ไปนี่เลยไป World Heritage ก่อน คือไปนิโก้โทโชงุศาลเจ้าที่นิโก้ ขึ้นที่ป้าย 2B ลงรถบัสที่สถานีชิงเคียว โอ้ดูแบบว่าแดงๆ แบบอู้แดงเลิศเลย perfect อะไรขนาดนี้เนี่ย นี่อันนี้คือนิโก้บาชินะนิโก้บาชิเรามองไปฝั่งตรงข้ามเนี่ยเราก็จะเห็นสะพานแดงตรงนี้ สะพานนี้ชื่อว่าสะพานชิงเคียวนะ เป็นสะพานสัญลักษณ์ของนิโก้ก็คือจะเป็นแดงๆอย่างนี้นี่แหละ จะข้ามก็คือจะต้องเสียค่าข้ามด้วยนะ
น้ำใหญ่
นี่เลยสะพานแดงน้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลาข้างล่างเลยนี่ ข้างล่างน้ำไม่ค่อยลึกเท่าไหร่นะ แต่ว่า ค่อนข้างจะเชี่ยวนิดนึงเห็นไหม
ลึกก็ได้
มันใสที่แบบว่าเห็นไปถึงแบบ
ลำธาร
ก้นแม่น้ำเลยแบบใสสะอาดมาก อยากจะแบบว่ากระโดดลงไปว่ายเลยทันทีเนี่ย นี่เลยเราพามาดูสะพานแบบใกล้ๆแบบใกล้ชิดมากๆเลยนี่เรามาจอดอยู่หน้าสะพานแล้วแต่เขาปิดไม่ให้ข้ามเพราะว่าถ้าเกิดจะข้ามต้องไปข้ามอีกฝั่งหนึ่งเสียเงินขึ้นมาตรงนี้นี่ก็คือป้าย World Heritage Nikko Jinja นะ เราก็ขึ้นกันเลยนี่
พรุ่งนี้เอาไม้เท้ามาด้วยก็ดี
อันนี้ก็คือเป็นบรรยากาศตรงทางขึ้นเขาทางขึ้นหน้าวัดนะซึ่งคุณนายแม่นี่หอบเหนื่อยมากแล้วเนี่ย โหดู แดงแดงไม่ละเลื่อนแดงแปรดแปรดปริดปริดตัดกับสีท้องฟ้าฟ้าใสแจ่ม สวยสดงดงามเช่นนี้เลยโอ้ดูดีอีกฝั่งหนึ่งสีเขียวอีกฝั่งหนึ่งสีแดงมันตัดกัน ฝั่งสีเขียวนี่คือเป็นต้นสนฝั่งสีแดงนี่คือเป็นใบเมเปิล ดูสิเนี่ยต้นนี้แบบจะแดงอะไรกับขนาดหนาดเนี่ยโอ้โหแบบแดงสดๆแดงมันถูกกรีดเลือดกรีดเนื้อ ดูใกล้ๆสิใกล้ๆดูใกล้ๆนี่อู้ดูนี่นี่นี่อู้ความแดงของมันแดงฉาน คนนี้ชื่อว่าโชโดโจนินเขาบอกว่าคนนี้เป็นคนที่สร้าง วัดที่เรากำลังจะเดินเข้าไปดูนี่แหละโอ้ดูแบบว่า ความแดงฉานของมัน ตัดกับกำแพงที่มีราขึ้น ความเก่าความแก่มันช่าง ดูตัดกันเลยเช่นนี้ปาเราเดินเข้าไปเหอะมัวแต่ พูดพร่ำทำเพลงข้างหน้าวัดนานเกินไปละ อันนี้เราก็เจอพระศาลเจ้าเล็กๆนะคุณนายแม่ก็ไปทำการนมัสการ เจ้าที่เจ้าทางก่อนเข้าไปที่ศาลเจ้า ในบริเวณของศาลเจ้าเนี่ยจะประกอบไปด้วยศาลเจ้าทั้งหมด3ศาลเจ้าก็คือศาลเจ้าลินโนจิแล้วก็โทโชงุแล้วก็ฟุตาระซัง อันนี้ก็คือเป็นศาลเจ้าลินโนจิ เราเสียค่าเข้าคนละ400 เยน อันนี้ใช้ free pass ลดไม่ได้ เขาก่อนเนี่ยมันจะมีบัตรเป็นบัตรเซ็ตเข้าได้3อันเลยแต่ตอนนี้คือเขาบอกไม่มีละเราก็เลยต้องซื้อแยก นี่เลยเดี๋ยวเราเข้าไปที่รินโนจิกันเลย มีพระญี่ปุ่น พระ ไม่ใช่พระคือรูปปั้นรูปนี้ก็คือโชโดนินโจนินนั่นเองก็คือเป็นคนที่ก่อตั้งวัดแห่งนี้ เมื่อประมาณปี766คือเป็น 1,200 กว่าปีมาเรียบร้อยละ เราก็เดินเข้ามาในอุโบสถละ นี่เขาก็มีโชว์อันนี้คืออะไรนะ เอ็นเนงโนไม Dancing for อ๋ออันนี้คือเป็นการเต้นระบำที่แบบว่าขอให้มีสุขภาพยืนยาว เราก็ออกมาจากอุโบสถของวัดรินโนจิแล้วเมื่อกี้เข้าไปข้างในเนี่ยเขาก็จะมีไกด์มาคอยนำทางเราแล้วก็เล่าเรื่องต่างๆให้ฟังภายในฟังออกบ้างไม่ออกบ้างส่วนใหญ่จะเป็นศัพท์เกี่ยวกับพวกธรรมะซึ่งฟังยากมาก แต่ว่าเขาจะพาเราไปดูข้างในจะมีพระอยู่พระพุทธรูปอยู่3องค์ใช่ไหมครับพระพุทธรูป3องค์ก็จะมีแบบซ้ายกลางขวาซ้ายกลางขวาขวาสุดเนี่ยจะเป็น เหมือนเจ้าแม่กวนอิมเพราะจะมีมือไปพันมือเลยแล้วก็ตรงกลางก็คือจะเป็นพระพุทธรูปแบบปกติแล้วก็ด้านซ้ายมือจะเป็นพระพุทธรูปที่มีพระเศียร อยู่ตรงยอดพระเศียรเนี่ยเป็นหัวม้าเขาบอกว่าพระพุทธรูปเนี่ยเนื่องจากสมัยก่อนเนี่ย ใช้ม้าในการคมนาคมก็เลยจะเป็นการพระพุทธรูปเกี่ยวกับเรื่องการขับขี่ปลอดภัย3อันเนี่ยเขาก็จะเป็นมีพระพุทธรูปเป็นพ่อแม่และลูกเขาบอก3อันเนี้ยสื่อถึงความเป็นครอบครัวกัน โอ้ดูอุโบสถสีแดงตัดกับท้องฟ้าสีฟ้าแล้วก็ยังมาต้นไม้สีแดงๆเขียวๆนี่โอ้โห ถ้าเป็นวิวที่ หาดูยากสวยจริงๆ นี่ดูสิขนาด ต้นไม้แบบว่าที่เขาเอามาประดับเป็นรั้วเงี้ยมันก็ยังเปลี่ยนสีเลยดูสิแบบแดงเป็นกำแพงแดงเลยนี่ เราเสร็จจากวัดรินโนจิละเดี๋ยวเราก็จะเดินไปอีกนิดนึงก็จะถึงโทโชงุ ศาลเจ้าโทโชงุนั่นเอง อันนี้ก็เป็นทางเดินไปสู่ศาลเจ้า โทโชกุนั่นเอง อันนี้ก็เป็นทางเข้าของโทโชงุจะเห็นเสาหินตรงนี้เสาหินตรงนี้ก็คือเป็นเสาบอกว่าโทโชกุแล้วก็จะเห็นสัญลักษณ์กลมๆที่มีรูปหัวใจข้างบนเนี้ยอันนั้นคือเป็นม่องของ โทคุคาวะเอยาสึ ตรงนี้เขาก็จะมีป้ายติดเห็นไหมเปรียบเทียบกับโตเกียวสกายทรีข้างหลังใช่ไหม ที่เขาเปรียบเทียบกับโตเกียวสกายทรีข้างหลังอ่ะเพราะว่าตรงเนี้ยเป็นพื้นที่ที่สูงขึ้นมา634 เมตร 634 เมตรก็คือความสูงเท่ากับโตเกียวสกายทรีและทำไมโตเกียวสกายทรีถึงต้องตั้ง600ถึงต้องสูง634 เมตรมันเป็นการจงใจเพราะว่า ถ้าอ่านแบบภาษาญี่ปุ่น634ก็คือมูซาชิสมัยก่อนโตเกียวเนี่ยเขาจะเรียกว่าบริเวณมูซาชิเพราะฉะนั้นเขาก็เลยเป็นกิมมิคว่าเอ้ย634ให้เป็นความสูงของโตเกียวสกายทรีนั่นเองตรงนี้เราก็กำลังจะเดินเข้า ประตูโทริอิของศาลเจ้าโทโชงุ เดี๋ยวเราไปหาซื้อตั๋วก่อน เราก็ซื้อตั๋วมาแล้ว ตั๋วเข้าโทโชงุราคา 1,300 เยน ใช้ free pass ลดไม่ได้ อันเราก็เข้ากันนี่ อันนี้คือทางเข้าของโทโชกุ จะให้ดูเลยนี่ อันนี้คือเป็นรูปปั้นช้างเห็นป่ะ มีงวงมีงา แต่ว่าจะเห็นรูปร่างที่แบบว่าค่อนข้างจะไม่ค่อยเหมือนจริง เพราะอะไร เพราะญี่ปุ่นเนี่ยสมัยก่อนไม่มีช้างไง แต่เขาก็เลยสลักช้างจากว่าเฮ้ยช้างต้องมีงาช้างต้องมีงวง แล้วก็จินตนาการแล้วก็สลักขึ้นมาเอง ก็เลยเห็นช้างเป็นแบบนี้ เข้ามาข้างในเลยก็จะเป็นบริเวณที่เป็นรอบนอกนอก นี่ให้เห็นบริเวณรอบๆนอก อันนี้เป็นโคมไฟนะ ตรงบริเวณรอบๆนี้ก็จะมีรูปปั้นนูนต่ำ ต่างๆ แต่ว่าสิ่งที่มีชื่อเสียงมากที่สุดคือรูปอันที่สองจากด้านซ้ายมือ อันนี้คือซ้ายมือสุด อันนี้คืออันที่สองรูปนี้สำคัญอย่างไร ก็คือเป็นนี่เลย ลิง ปิดหูสองหู ปิดตาสองตาแล้วก็ปิดปาก ก็มีสุภาษิตคำพังเพยที่ว่า ปิดตาสองตา ปิดหูสองข้าง ปิดปากไว้บ้างจะอยู่สบาย ตรงนี้เขาก็มีขายเครื่องรางเกือกม้าในราคา 7,000 เยนเขาบอกเกือกม้าเนี่ย มันจะ เป็นเครื่องรางแห่งความปลอดภัย เพราะอะไร เพราะว่าม้าเนี่ยจะไม่ เขาเรียกไม่ทับคน คือจะไม่วิ่งทับคน เพราะฉะนั้นก็เหมือนกับว่าเราจะปลอดภัยจากการเดินทางนั่นเอง นี่ก็คือลิง3ตัวนะ ที่ปิดตาสองตา ปิดหูสองข้าง ปิดปากไว้บ้างจะอยู่สบาย นี่ลิง3ตัวนี้เอง นี่ไงเกือกม้าราคา7,000 เยน หรือว่าเกือกม้านี่ราคา 10,000 เยน อันนี้ก็ 4,000 เยนที่ขายเป็นเครื่องราง แห่งความขับขี่ปลอดภัยนั่นเอง จาก ลิงปิดตาปิดหูปิดปาก3ตัว เราก็จะตรงมายังที่ประตูโยเมมอง เพื่อเข้าสู่อุโบสถ ภายในกัน อันนี้เลยก็คือประตูโยเมมองนั่นเอง ซึ่งความสำคัญของนี้คือเป็นประตูที่แบบว่าฮารุฮารามาก ดูสิจะมีการประดับทองเหลืองหรือว่าดำๆต่างๆ รูปแกะต่างๆเนี่ยก็จะประดับประดาด้วยความสวยสดงดงาม อลังการอลังฉ่างกันเป็นเช่นนี้แหละ เขาบอก ความสวยของประตูเนี้ย ไม่มีที่ติเลยนะ ตอนสร้างเนี่ยคือไม่มีที่ติเลย แต่เนื่องจากว่า มัน ความไม่มีที่ติเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่ดี เขาก็เลยจำเป็นจะต้องสร้างตำหนิขึ้นมาในประตูแห่งนี้ เดี๋ยวจะพาไปดูตำหนินั้น นี่ให้ดูแบบใกล้ๆเลยแบบซูมเห็นใกล้ๆ อันนี้เป็นแบบว่า รูปแกะสลัก นี่แบบรูปแกะสลักอย่างนี้เลย นี่แบบมายืนตรงใต้ประตูเลยนะ หูเลอค่าจริงๆ ดูเสานี้ให้ดี เสาอันนี้จะมีทั้งหมด8ต้นนะ เนี่ย ด้านหน้ามันจะมีทั้งหมด4ต้นนะ ซ้ายขวา2ต้น แล้วเดี๋ยวด้านหลังเนี่ยเราเข้าไปจะเจออีก2ต้น นี่เราก็เดินเข้าไปข้างในก่อนนะ สังเกตเห็นอะไรไหมเสา4ต้นนี้ ดูดีๆนะ ดูดีๆ อ่ะ มาดูตรงนี้ คำตอบคือเสาต้นนี้ เสาต้นอื่นดูสิเห็นไหม ลายเนี่ยมันจะเป็นกลมๆใช่ไหมแล้วก็ แล้วก็ลูกศรชี้ลงมาใช่ไหมกลมๆแล้วก็ลูกศรชี้ลงมาใช่ป่ะแต่ลายเนี้ยมันจะเป็น กลมๆแล้ว ก็ชี้ขึ้นเนี่ยกลมๆแล้วชี้ขึ้นอยู่ต้นเดียวทุกต้นเลยมันจะเป็นกลมๆแล้วชี้ลงมาที่เขาทำให้เป็นแบบนี้เฉพาะต้นนี้ต้นเดียวนะอีก7ต้นที่เหลือเนี่ยก็จะเหมือนกัน ที่เขาทำเช่นนี้มีเหตุผลว่าความสมบูรณ์แบบเนี่ยมีเฉพาะพระเจ้าเท่านั้นเพราะฉะนั้นเราเป็นคนเราไม่ควรทำสมบูรณ์แบบเท่าพระเจ้ามันจะเป็นสิ่ง ไม่ดีเขาก็เลยทำตำหนิไว้แค่ต้นนี้ต้นเดียวเท่านั้นอันนี้ก็เป็นประตูแบบว่า เต็มตาเลยนี่นี่นี่เลยนี่สวยงามมากๆอันนี้ก็เป็นประตูของอุโบสถข้างในเขาก็จะแบบเป็นทองเป็นสีดำอะไรเงี้ยเขาจะปิดกระจกไว้ด้วย กันหมองกันคนจับ โอ้นี่เขากำลังมีพิธีการแต่งงานกันด้วยนี่เจ้าบ่าวเจ้าสาวโกโบริและแม่อังกำลังแต่งงานกันที่ตรงนี้
นี่เขารินน้ำชามาด้วย
อันนี้เรากำลังต่อคิวเพื่อที่จะขึ้นไปยังหลุมฝังศพของโชกุนโทคุคาวะอิเอยาสึ แล้วเราจะผ่านแมวนอนหลับตรงนี้ก่อนด้วย นี่เลยตรงนี้เลยคือ แมวหลับเนี่ยเห็นไหมนี่คือแมวหลับสมัยก่อนเขาบอกว่าแมวเนี่ยเวลาสลักแล้วเนี่ยเขาจะทำท่าเป็นแบบท่าล่าเริงใช่ป่ะหรือทำกิจกรรมต่างๆแต่ว่าทำไมจิตรกรคนนี้ถึง แปลกๆนิดนึงคือสร้างแมวให้นอนหลับให้แมวง่วงนอนเขาก็เลยตั้งชื่อนี้ว่าเนมูริเนโกะก็คือแมวง่วงนอนนั่นเอง เราก็เดินลอดใต้ แมวง่วงนอน แล้วก็ขึ้นไปยังหลุมฝังศพ หลุมฝังศพเนี่ยค่อนข้างจะสูงนิดนึง มันจะมีประตูอยู่บานหนึ่งคือประตูนี้ หลัง จากแมวนอนใช่ไหมเวลาเข้ามาเนี่ยเราต้องผ่านประตูอันนี้ประตูอันนี้นี่ประตูนี้ก็บอกประตูนี้เป็นประตูที่ไม่เคยเปิดเลยยกเว้นเวลาโชกุนจะมาเท่านั้นถึงจะเปิด แต่ว่าเราก็สงสัยว่าตอนแรกเราสงสัยว่าทำไมประตูไม่เคยเปิดเพราะว่าประตูไม่เคยปิดหรือเปล่ามันก็เลยไม่ต้องเปิด อันนี้คือทางเดินไปหลุมฝังศพ มีทางเดินแคบๆไปแล้วก็เราต้องขึ้นบันไดไปสูงๆตรงนั้นเลยนะ
โอ้ยตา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 ย
เราก็ขึ้นมาถึงข้างหน้าเรียบร้อยแล้วข้างหน้าหลุมศพนี่เราขึ้นไปนิดนึงตรงนั้นจะเป็นหลุมศพของโชกุนที่ชื่อว่าโทคุคาวะอิเอยาสึแล้วเป็นโชกุนที่แบบว่ามีความสำคัญของญี่ปุ่นสมัยโบราณนู่นเลย
เหมือนกระดองเต่า
เป็นคนที่บอกว่า มีอำนาจเหนือจักรพรรดิญี่ปุ่นด้วย นี่เลยหลุมศพของโทคุคาวะอิเอยาสึ อยู่ตรงกลางตรงนี้ แล้วข้างหน้าหลุมศพก็จะมีเป็นนกไม่แน่ใจว่านกนางนวลหรือนกนางแอ่นไม่รู้เหมือนกันนกอะไรคือตรงนี้อยู่ ก็บอกว่าพาโกด้าเนี้ยคือเป็นเจดีย์อันเนี้ยสูง5เมตร แล้วก็สมัยก่อนเนี้ยไม่ใช่เป็น เหล็กเป็นอะไรอย่างนี้สมัยก่อนเนี่ยจะเป็น เป็นอะไรนะเป็นไม้แล้วก็ทำให้เป็นเวอร์ชั่นที่เป็นหิน แล้วก็สุสานเนี้ยไม่เคยเปิดเลยตั้งแต่โชกุนนี้เสียชีวิต ตั้งแต่ปี 617 นั่นเอง อันนี้คือเบื้องหลังการถ่ายทำ ต้องมานั่งจูงคุณนายแม่อย่างเงี้ยเมื่อกี้ตอนขึ้นมาก็ดันตูดมาซะแบบจากข้างล่างเลย ขึ้นบันไดมาทั้งหมด 207 ขั้นกว่าจะถึงข้างบนสุด ตอนมาเนี่ยมาคนแรก
โอ้
แต่พอถึงจุดหมายปลายทางแล้วเอ้าทำไมเราอยู่คนสุดท้ายของกลุ่มวันเนี้ย ขึ้นไปก็พักไปนี่
โอ้ ขาอ่อนเลย
นี่ขนาดตอนลงนะเนี่ย
นี่ดีเดี๋ยว
ดูบันไดขาลงสิตอนลงอันนี้
นี่ดูคน โอ้ดูสิ นี่อุ๊ดเอามาไม่ได้ดูสภาพเดิม
สภาพเดียวกับแม่เลย สภาพเดียวกับแม่เลยเมื่อกี้แม่แปลกใจ คุณแม่เมื่อกี้เดินไปก็ต้องพักไป จนแบบไปขวางทางคนข้างหลังเขาเขาก็จะไปก็ไปไม่ได้ เพื่อความปกป้องมรดกโลกเขาก็ได้มีการเอาโฟมมากั้นนี้ กันมรดกโลกบุบสลาย อันนี้เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่สถานที่ชื่อว่าไฮเดนซึ่งเป็นที่ประทับของเราคุณใช้คำราชาศัพท์ป่ะ ที่นั่งของโชกุนแล้วกันอะ เพราะโชกุนไม่ใช่จักรพรรดิใช่ไหมเราก็ไม่ต้องใช้ราชาศัพท์ใช่ไหม
ที่ที่เขาทำงานปะที่แบบเหมือนคุยงาน
น่าจะ เป็นที่แบบว่ารับแขกอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วใช่แล้วก็เป็นแบบห้องสักการะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเหมือนแบบในอันนี้ปะ
ท้องพระโรงอะไรประมาณนั้น
เหมือนในอีคิวซังอะที่เวลาเขาไปเจอแล้วเขาต้องไปนั่งอยู่ห้องคุยกันห้องนึง
อ่ะใช่ใช่ใช่ประมาณเช่นนั้นนี่แหละนี่เลยตรงนี้เลย
ไหนดูซิว่ามันขึ้นลงอีกว่า
ขึ้นลงก็เนี่ยต้องขึ้นลงไงขึ้นบันได
ไม่ไม่
โอ้ห้ามถ่าย
เหมือนกันไม่เหมือนกัน
อันนี้เขาห้ามถ่ายนะห้ามถ่ายเพราะฉะนั้นเราจะไม่ถ่ายตรงนี้เราจะที่ดูจากข้างนอกเข้าไปข้างนี้ หลังนี้เราจะปิดกล้องแล้วนะอันนี้ให้ดูเฉพาะข้างนอกนะเพราะข้างในเราจะถ่ายไม่ได้แล้วนะ แม้กระทั่งบันไดยังทอง นี่อันนี้ก็เป็นแบบว่าเป็นชนิดไม้ต่างๆ ที่นำมาใช้ในการสร้างศาลเจ้าแห่งนี้เนี่ยจะเห็นว่าโอ้โหมีเป็นสิบๆเลยเขาจะมีบอกไว้นะว่าเบอร์นี้คือไม้อะไรอันนี้เห็นไหมมี38อันเขาจะมีบอกไว้หมดเลยว่าเบอร์นี้คืออะไรเบอร์นี้คืออะไรแต่ว่า ตอนนี้บีหรุซังก็อยู่ที่ศาลา นักคิริว นักคิริวก็คือมังกรร้องไห้นั่นเองข้างในเนี่ยมันจะมีเพดานวาดภาพมังกรอยู่ แล้วตรงนี้มันจะมีแบบถ้าเกิดสมมุติว่า เคาะเสียงกรับ หรือส่งเสียงปรบมือข้างในเนี่ยตรงจุดนั้นนะมันจะทำให้เสียงมันก้องอยู่ข้างใน แล้วเขาบอกว่า มันเป็นนักคีริวใช่ไหมก็คือมังกรร้องไห้ใช่ไหมเสียงมังกรร้องไห้เนี่ยอยากรู้ไหมว่าเป็นอย่างไรข้างในถ่ายมาไม่ได้ถ้าเกิดใครอยากรู้นะ เคาะกรับที่เมืองไทยเอากลับดนตรีไทยบ้านเรามาเคาะนั่นแหละคือเสียงมังกรร้องไห้ คือจินตนาการไม่ถูกเหมือนกันว่าทำไมเสียงกรับถึง เป็นเสียงมังกรร้องไห้ก็ไม่รู้แต่พอเขาเคาะให้ดูตรงตำแหน่งมันมีตำแหน่งตรงนั้นน่ะ เขาจะเรียกว่าอะไรนะ Amplitude ไม่ใช่ amplitude อะไรนะ resonance ใช่ไหม resonance ตรงนั้นปุ๊บเนี่ยมันจะแบบทำให้เสียงมันแบบว่าก้องแต่เกิดไปอีกจุดหนึ่งอ่ะเสียงมันก็แบบเหมือนทึบไปเลย มาลองเคาะดูข้างใน แต่เขาห้ามปรบมือข้างในนะ ตรงนี้นี่แบบว่าสวยมากๆเลย คือแบบจากบันไดถ่ายลงไปนี่ โอ้โห เห็นแบบว่าวิวมุมสูง นี่ตรงนี้ก็จะเป็น ที่ล้างมือก่อนเข้าศาลเจ้า ทุกศาลเจ้าจะต้องมี แต่ว่าศาลเจ้าเนี่ยจะทำแบบว่าฮารุฮาลานิดนึง แต่ตอนนี้เนื่องจากมีโควิดเขาก็เลยปิด พิธีการล้างมือไม่ให้เข้า ต่อไปเราก็จะไปนี้เลยฟุตระซัง นี่เลยนิโก้ฟุตระซังจินจะเดินไปอีก 150 เมตร ข้างๆโทโชงุก็จะถึงเลยนี่เดินไปตรงนี้เลยนี่ก็คือทางเดินไปฟุตระซัง จะเป็นทางเดินโรยกรวดแบบนี้ นี่อันนี้คือเรากำลังเข้าศาลเจ้าฟุตระซังอยู่ ศาลเจ้าเนี่ยเป็นศาลเจ้าที่เก่าที่สุดในนิโก้ ศาลเจ้าเนี่ยสร้างเพื่ออุทิศให้กับเทพเจ้าภูเขาสามภูเขาที่รายล้อมแถวๆนี้ ชื่อว่าภูเขา นันไต ภูเขาเนียวโด แล้วก็ภูเขาทาโร่นั่นเอง วิวสวยสดงาม รายล้อมไปด้วยข้างหลังเป็น ใบไม้ยังไม่เปลี่ยนสีตรงนี้ โอ้แต่ตอนนั้นเปลี่ยนสีแล้วเป็นสีเหลืองๆตรงนี้ก็มีกล่องบริจาคตรงนี้ แล้วก็มีเซียมซีตรงนี้ แล้วทำไมถึงมีตรงนี้เหรอ ก็คือเห็นไหมต้นไม้ต้นใหญ่เนี่ย ขึ้นคู่กันเลย คิดเอาเองว่ามันต้องมีกิมมิคว่า ถ้าเกิดสมมติมาขอตรงนี้จะต้องได้คู่แน่ๆเลย เพราะต้นไม้คู่กัน แถมพอเวลาเสร็จแล้วเนี่ย เราก็เอาใบเซียมซีมาผูกที่ตรงนี้เป็นรูปหัวใจ โอ้โห เลอค่าจริงๆ
อะไรอ่ะ
อันนี้ก็คือไคเลนเนซึมิก็คือหนู นี่คือเทพอิหมีพี่มัน พร้อมกับหนู อย่างนี้เลย ตรงนี้บอกว่าใบไม้สีแดง ใบไม้เปลี่ยนสีสวยมาก อันนี้คือท่อระบายน้ำญี่ปุ่นนะแบบว่าใส สดงามมาก น้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลา นี่ถ้าเกิดสมมติใครขี้เกียจเดินนะเขาก็จะมีรถแบบนี้นะ วิ่งรอบๆแถวๆวัดนี่แหละ ให้ขึ้นได้ฟรี
เออ แล้วไปส่งที่ไหนอะ
นี่ตอนนี้บนภูเขานะมันจะแบบเป็นสีแดงสีเหลืองเปลี่ยนสีกันเยอะแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้เราถึงจะขึ้นไปบนเขาบนทะเลสาบกัน ตอนนี้เราอยู่ข้างล่างอยู่หน้าสถานีเนี่ยมันยังไม่ค่อยเปลี่ยนสีเท่าไหร่ เราก็กลับมาถึงโทบุนิโก้ station เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินกัน อาหารขึ้นชื่อของนิโก้แล้วเนี่ยเขาก็คือ ยูบะนั่นเอง ยูบะก็คือฟองเต้าหู้เอามาม้วนๆกลมๆแล้วก็หั่นเป็นแว่นๆอันนั้นคือยูบะ เดี๋ยวเราจะมาหายูบะกินกัน เป็นของที่มี ชื่อเสียงของที่ขึ้นชื่อของนิโก้ นี่คุณนายแม่ก็สั่งยูบะพาสต้า นี่คือก้อนยูบะเลย คือฟองเต้าหู้แล้วเอามาม้วนๆแบบนี้เลย นี่คือยูบะของขึ้นชื่อของนิโก้ อร่อยยังไงก็ไม่รู้จืดๆนี่และของบิรุซานก็สั่งเป็นนี้เลย เป็นยูบะเทนด้งมี2อันทอดเป็นเทมปุระด้ง นี่เลยคุณนายแม่กินไปแล้วนี่ เรากินยูบะเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็มาเจอร้านนี้เลย ขายยูบะทอดเหมือนซาลาเปา นี่เลย ก็เป็นเอายูบะเนี่ยมาทำเป็นซาลาเปาทอด ข้างในจะไส้เป็นถั่วแดง แล้วร้านนี้ดังมากคือมีการแบบออกรายการทีวีหลายรายการแล้ว เราก็เลยลองซื้อกินดู ชิ้นละ220 เยน นี่เลย
อร่อย
อุ้ยเราไม่ได้กินยูบะเลยนะ ไม่ได้กินเต้าหู้เลยนะ
อร่อยกว่าที่งานวัด อร่อย
คืออร่อยอร่อยอร่อย
อร่อยกว่าที่งานวัดพรมแดง นะไม่ได้ปิด
เนี่ยนี่ อร่อยอ่ะ เราก็เดินทางมาถึงสถานีคินุกาวะแล้ว เพราะว่าคืนนี้เราจองออนเซ็นไว้ที่คินุกาวะสัญลักษณ์ของคินุกาวะเลยคือนี่เลยคือยักษ์นี่เลย นี่อันนี้เป็นที่สับรางรถไฟ เวลารถไฟจะหันหัวคือเขาจะขับขึ้นมาบนนี้ แล้วเขาจะเข็น ไม่ได้เข็นอาจจะกดสวิตช์แล้วมันจะโยกหมุนปรู๊ดไปก็คือหัวรถไฟก็จะกลับไปด้านนู้นแล้วก็จะวิ่งไปด้านนู้น เห็นแล้วเหมือนคล้ายๆกับที่ซานฟรานซิสโกเลย อ๋อรู้แล้วมันคือหัวรถจักรไอน้ำ SLDL นั่นเอง เป็นแบบหัวรถจักรไอน้ำขบวนพิเศษเป็นขบวนโบราณโบราณที่แบบมีไอน้ำพุ่งๆมาด้วยเนี่ยเขาก็มากลับรถตรงนี้ ชินุกาวะออนเซ็นเนี่ยก็จะเป็นแหล่งออนเซ็นที่มีชื่อเสียงอีกที่หนึ่งแถวๆนิโก้ อันนี้เลยเห็นไหมที่หน้าสถานีเนี่ยเขาก็จะมีแบบว่าเป็นออนเซ็นให้แบบแช่เท้าเขาก็มานั่งแช่เท้ากันแบบโอ้ยสบายใจเฉิบเลยนี่ คืนนี้นั่นเองโรงแรมโอลูลิ นี่ดูแบบว่าวิวสวยมากเลยหน้า
สวย
แบบว่าอย่างนี้เลยแบบอู้สวยงามมากๆนี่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 
นี่ถ่ายลงไปสิ ถ่ายลงไปนี่สวย
นี่เลยนี่นี่อู้ยโรงแรมสวยจริงๆวิวสวยมากๆนี่ไงโรงแรมโอลูลิ นี่เลยมันเป็นออนเซ็นแบบว่าน่าเข้ามากๆนี่คือล็อบบี้ทางเข้าของโรงแรมแค่นี้ก็ดูดีดูดีแล้ว นี่แหละคือเรียวคังโอ้ยได้แบบ พักเรียวคังโชคดีที่เราได้แคมเปญของ Go to Travel ของ Japan ที่ได้ส่วนลด 35% แถมได้คูปองเพิ่มอีก 15% โอ้โหช่างเลิศเลอ perfect อะไรเช่นนี้เนี่ย นี่เลยนี่คือในห้องพักเลยเขาก็จะมีเตียงให้2เตียงแล้วก็จะวันนี้เราพักกัน3คนในห้องนี้ก็จะมีฟูตงให้1ฟูตง เป็นแบบนี้2ห้องเลยที่เราจอง นอกจากนี้เขาก็ยังให้เป็นwelcome drink แอลกอฮอล์คนละ1คูปองคูปองคนละ1ใบ แล้วจากนั้นเนื่องจากเราร่วมโครงการ Go to Travel เราก็ได้คูปอง ลดราคาอีก 1,000 เยนไม่ใช่ลดราคาคือคูปองเนี้ยเอาไปซื้ออะไรก็ได้ตามร้านที่มีเครื่องหมาย Go to Travel ในจังหวัด มิยากิเคงเนี่ยอีกคนละ 1,000 เยนโอ้คุ้มโคตรคุ้มมากๆนี่มีเครื่องนวดด้วยมี vibrator ด้วยหรือเปล่าเนี่ยอันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้มันคืออะไรอ่ะ อะไรอ่ะ มันคืออะไรวะเนี่ย ใครรู้ทีว่าไอ้เครื่องนี้คือเครื่องอะไร ไม่ใช่ มันคือเครื่องอะไรเนี่ยแล้วก็ใส่ตรงนี้ แต่อันนี้คือเครื่องนวด นวดต้นคอ โรงแรมญี่ปุ่นยังมีแปลกๆนะใช่อันนั้นคืออะไรอยากรู้ นี่และในเรียวคังญี่ปุ่นนะเขาก็จะมีให้เป็นชุดชาเขียวเสียวสุดๆนี่ชาเขียวเสียวสุดๆแล้วก็จะมี
ชาเขียว
ขนมให้นี่อย่างนี้เลย ส่วนอันนี้ก็จะเป็น ระเบียง นี่เลยเป็นแบบว่าประตูโดเรมอนประตูแบบของโนบิตะเดี๋ยวเปิดดูซิข้างนอกเป็นอย่างไรบ้าง เปิดไม่ได้เปิดไม่เป็นเปิดไงวะ
เปิดได้ดิเนี่ย
นี่เลยในห้องน้ำก็จะมีแบบนี้เลยอันนี้เป็นห้องน้ำแบบว่าทุกห้องก็จะมี แต่ว่าเราก็ไม่ควรใช้เพราะว่าเขามีออนเซ็นเราก็ไปใช้ที่ออนเซ็นดีกว่าห้องน้ำญี่ปุ่นนี่เห็นไหม เขาก็จะแบบมีปุ่มกดอย่างนี้ทุกที่แล้วก็จะมีรองเท้าอย่างนี้เห็นไหม เขาจะมีรองเท้าใส่ในห้องกับรองเท้าใส่ในห้องน้ำ เขาจะเขียนไว้ด้วยว่า toilet นี่คืออย่าใช้ผิดอย่าเผลอเอารองเท้าที่เป็น toilet เดินใส่เข้ามาในห้อง แล้วก็อันนี้เวลาจะออกจากห้องให้หันส้นเท้าออกนอกห้องนี่เรามาดูตู้เย็นญี่ปุ่นกันที่เขาบอกว่าเอ้ยเวลามันเก็บหยิบมาแล้วมันเก็บตังค์เองเขาคิดได้อย่างไรทำไมมันจะรู้ได้ยังไงเนี่ยมาดูมันเป็นอย่างนี้ นี่เลยก็คือเขาจะมีเป็นช่องๆอย่างนี้ เป็นช่องๆอย่างนี้ใช่ไหมถ้าเกิดสมมติเราหยิบออกมาปุ๊บเนี่ยมันจะมีเซ็นเซอร์ตรงข้างหลังเนี่ยว่าเอ้ยขวดนี้ถูกหยิบไปแล้วเพราะฉะนั้นข้างล่างเขาจะรู้เลยว่าเราหยิบขวดไหนหรือเราไม่หยิบขวดไหนเขาก็ไม่ต้องขึ้นมาเช็คเลยเขาจะรู้เลยว่า มันสามารถอันนี้ถูกหยิบไปแล้วแต่คนไทยฉลาดกว่านั้น ไม่หยิบออกมาเปิดฝาแล้วก็เอาหลอดแหย่เข้าไปแล้วก็ดูด เลิศจริงๆ อันนี้คือคนไทยสมัยก่อนนะ เคยอ่านเจอบีรุซังไม่เคยทำแบบนี้นะนี่เลยก็เป็นอาหารเย็นสุดหรูของเรา มันจะมีอันนี้ด้วยมี สุกิยากิแล้วก็มีซาชิมิคุณแม่กินไปแล้วอ่ะซาชิมิก็จะมีปลาหมึกมีปลาแซลมอนแล้วก็มีหอยโฮตาเตะ
นี่ข้าวหน้าปลาไหล
แล้วส่วนนี้ก็จะเป็น อันนี้ก็เป็นไปหยิบเองได้ไม่อั้นเหมือนกัน เป็นการกินบุฟเฟ่แบบอั้นนะอันนี้เพราะว่าอย่างของเตียต้าเนี่ยอันเนี้ย หมดแล้วหมดเลยอันนี้คือบุฟเฟ่แบบอั้น บุฟเฟ่คือการไปหยิบเองแต่ว่ามันจำกัดคือถ้าหมดแล้วหมดเลยอันนี้ที่เรียกบุฟเฟ่แบบอั้น แล้วก็อันนี้เป็นข้าวหน้าปลาไหล เลอค่าจริงๆค่าอาหารเนี่ยคนละ 1,000 เยนเท่านั้นบวกเพิ่มไปเลอค่าสุดๆ